เล่นกันรอบค่ำนะครับ เอาไม้ตกแมวมาไม่ค่อยเล่นฮะเล่นกระดาษครับ เหมือนไปฉีกกล่องกระดาษมาได้อันหนึ่ง เล่นแต่อันนี้กัน เบลล่ามันอยากเล่นนะแต่ไม่กล้าลงมาเล่นกับเพื่อน โอ้จับภาพไม่ทัน แต่ละตัว ดีครับ สวัสดีรอบดึกจากบ้าน CuestHouse นะครับ